สวัสดีครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งชั้นวางของที่ผมเห็นแล้วเนี่ยน่าอยากอยากมาถ่ายบันทึกไว้นะครับ ก็มันค่อนข้างสวยเลย มีทั้งหมด ห้า ชั้นนะครับ ก็ความสูงตั้งแต่จากข้างล่างจนถึงข้างบนเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะครับ พอดีเราไปเห็นที่ไทยวัสดุนะครับ แล้วคุณภาพดีไซน์ แล้วก็วัสดุมันเนี่ยมันค่อนข้างคุ้มกับค่าตัวมัน ก็เลยมือลั่นอีกแล้วนะครับ พอซื้อมาปุ๊บมาประกอบเนี่ย เราเอามาลองวางดูก็อย่างที่เห็นครับ มันก็สวยดี ก็เลยอดใจไม่ได้ที่จะมาถ่ายเก็บไว้นะครับ แล้วก็เผื่อแบ่งปันสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังเล็งอยู่ หรือว่าเผื่อเดินไปเห็นที่ไทยวัสดุนะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาเอามาใช้งานจริงในบ้านของเราก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไอ้ตรงรกๆเนี่ยพยายามจะไปมองนะครับ เพราะว่ายังจัดของไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้เรากำลังกำลังรีโนเวทโซนนี้อยู่ ของมันก็เลยกระจัดกระจายนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะมาจัดให้มันเข้าล็อกเข้ารอยนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันประกอบค่อนข้างง่าย เพราะว่าปกติแล้วเวลาเราประกอบชั้นวางของอะไรแบบนี้มันจะต้องมีพุก มีสกรู มีเอ่ออะไรเยอะแยะมากมายนะครับ มีน็อต มีอะไรก็ว่าไป แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่ไม่มีอะไรเลย คือในกล่องของมันเนี่ยมีแค่ตัวนี้เลยที่มันพับอยู่นะครับ ไอ้ที่เป็นขั้นๆเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขั้น ไอ้ห้าขั้นเนี่ยมันพับขึ้นข้างบนได้นะครับ แล้วมันก็จะเรียบไปกับด้านหลังเลย ก็จะเหลือคานทางด้านซ้ายกับด้านขวาที่จะเป็นบานสวิงเหมือนเหมือนเอ่อตู้เสื้อผ้าเลยครับ แล้วก็พับเข้าไปทางขวาก็พับกลับเข้ามานะครับ ก็จะเป็นแผ่นบางๆ ซึ่งมันพับได้ง่ายสะดวกเคลื่อนที่ได้แบบเวลาเราจะเคลื่อนย้ายอะไรแบบนี้ครับ ตอนที่เอามาเนี่ยพอดีเราไม่ได้คิดว่าจะไปซื้อเป็นกิจลักษณะขนาดนั้นนะครับ ก็เลยเอารถเก๋งไป ปรากฏว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยใส่รถเก๋งได้เฉยเลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องเอาใส่แนวทะแยงจากที่นั่งข้างคนขับ แล้วก็ทะแยงมาข้างหลังเบาะหลังอีกทีหนึ่งนะครับ ก็น้ำหนักก็เอาเรื่องอยู่ แต่ก็เอามาได้ครับ สรุปก็คือตัวเนี้ยมันสวย <laughs> ครับ เอาพอเอามาตั้งแล้วมันมันค่อนข้างสวยก็เลยมาถ่ายไว้นะครับ เผื่อคุณผู้ชมท่านใดสนใจที่จะหาชั้นวางของที่ผมว่ามันค่อนข้างหรูเลยนะครับตัวนี้ ราคาก็คุ้มกับค่าตัวมันอยู่นะครับ คิดว่าน่าจะประมาณ สองพัน นะครับตัวนี้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเช่นเคยนะครับ มาถ่ายเก็บความรู้สึกครั้งแรกนี้ไว้ เพราะว่ามันสวยจริงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดู ข้างใน เนี่ยข้างล่างมันจะเป็นบานพับแบบเนี้ยครับ ตรงเนี้ย เราดันขึ้นไปได้ แต่อันนี้ผมล็อกเข้ากับคานตรงนี้แล้ว เนี่ยเราพับมันขึ้นไปนะครับ แล้วก็ทางซ้ายตรงเนี้ยกับทางขวาเนี่ยก็พับเข้ามาเลย ก็เก็บง่ายดีครับ แต่เราคงไม่ได้มีโอกาสที่จะย้ายพวก ชั้นวางของอะไรแบบนี้บ่อยๆเท่าไหร่นักนะครับ แต่ถ้ามันถึง วันที่เราต้องย้ายเนี่ย อันเนี้ยก็สะดวกดีนะครับ แบบถอดเก็บสะดวกแค่พับขึ้นปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บห้าอัน ซ้ายพับเข้ามาขวาเข้ามาจบเลยนะครับ ค่อนข้างสะดวก ก็แข็งแรงดีนะครับ เป็นอีกหนึ่งชั้นวางของที่ ที่ ใช้คำว่าอะไรดี ที่ เอ่อ ที่ซื้อมาแล้วประทับใจละกันนะครับ ก็เลย อยากมา ถ่ายบันทึกความรู้สึกครั้งแรกนี้เก็บไว้นะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ